รัดเครื่อง
สวัสดีครับผม วันนี้เช้าวันพุธนะครับผม วันนี้รับรถเข้าเช็คทางระบบหนึ่งคันนะครับ เป็นรถกลุ่มนาแปลงใหญ่เขาคอกนะครับผม มาคอยดูว่าคันนี้จะทำอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราชมกันที่อู่นะครับ คันนี้รถสองฤดูนะครับผม เสี่ยเกมจัดให้ครับ เดี๋ยวจะขึ้นเทรลเลอร์กันแล้ว คันนี้ชั่วโมงงานอยู่ 800 กว่าชั่วโมงนะครับ ก็จะเข้าฤดูกาลที่ 3 ก็เช็คไว้ เพราะว่าจะเอาไปใกล้ๆหน้างานเดี๋ยวกลัวไม่ทันนะครับ ก็เลยจัดตั้งแต่เนิ่นๆเลย วันนี้ก็เอาเทรลเลอร์คันเล็กมาลากนะครับ เพราะว่าระยะทางไม่ได้ไกลมาก ขึ้นเทรลเลอร์กันแล้ว เลย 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 คันนี้แหละ อ๋อ ลืมเอายางมาว่ะ ตอนนี้ก็ขึ้นเทรลเลอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า มันจะเบียดไหมฝั่งนี้ อ๋อ ฝั่งนี้พอดีครับผม โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวรื้อเสร็จตอนไหนเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกรอบนะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจจะเช็คทั้งระบบนะครับ ก็ถ้าสะดวกพร้อมแล้วก็เอามาแต่เนิ่นๆเหมือนคันนี้นะครับ มันจะได้มีเวลาทำครับ ทำแบบไม่ค่อยรีบเท่าไหร่ โอเคครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ